Until day, until day two, bye bye. ต้อนรับเข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat และวันนี้เราก็จะมาอ้อนแม่กัน เพราะว่าเราจะไปโรงเรียนแต่ เราก็ไม่มีทางไปโรงเรียนได้ เพราะว่าเราฉลาดไม่พอนะ ก็ต้องไปกินแครอทนี่ แครอทมากิน วันนี้ ending ใหม่มาด้วยก็คือออกกำลังกายเก้าสิบครั้ง นี่ กินแครอทเลยทุกคน อร่อยอร่อย ต้องทำมัมเลย Check my I Q. Sorry, enough. Enough. Read some book or something. Okay, bye. <laughs> Read book เหรอ นี่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงแม่หนึ่ง นี่ ก็อยู่ตรงห้องครัว อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนั่น นี่นี่นี่ ตรงนี้ นะ โอเค มาเลย คุยกับแม่ต่อ Now then โอเค แล้วก็กดไปเลย แล้วก็เขาบอกว่าให้เราไปใส่แว่น เดี๋ยวพูดเป็นภาษาอังกฤษให้นะ โอเค now um is a bit more but not enough. May I can try this thing up dressing up. โอเค ใส่แล้ว ก็ฉลาดมากขึ้นแล้ว นี่ อุ้ยสามสิบ thirty-two row. I mean, get rid of matter my home from <laughs> ทำกันบ้าน โอเค แชะ อะไรโอเค กดข้ามไปเลย ไปคุยกับ คน เพื่อให้เราฉลาดมากขึ้น อุ้ยไม่ทัน เอ้า ทันด้วยเหรอ เอ้ย โอเค ได้มาแล้วสองคน โอเค เจอแล้ว โอเค คุยกับแม่เราเลย ไปคุยกับแม่ของเรา นี่ now ตอนนี้ สี่สิบห้าคือ no โอเค โอเค Meditate in your room อุ้ย กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้ว ตัวเรา ตัวเรากลายเป็นซูเปอร์ไซย่า โอเค อืมอืมข้ามไปเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรอะ มันคืออะไรกันเนี่ย บ้านโดนเผา อะไรกันเนี่ย เอ้า ลูกหาย It is over. You become too strong for the earth to handle โอ้ย เราแข็งแกร่งเกินไปจนโลกหายไปเลยเหรอ ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมทำอันนี้ด้วยล่ะ มันจะมีปุ่มปุ่มให้ทำสองครั้งนะ ถ้าทำแล้ว คุณจะได้แบบนี้ทันที โอเค